สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยาม ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่กับคุณยายท่านหนึ่งนะครับคุณยายสวัสดีครับคุณยายชื่ออะไรครับ
แก้วมหาวันจ้ะ
แก้วมหาวัน
จ้ะ
โอ้ชื่อเพราะนะครับคุณยาย
จ้ะ
คุณยายแก้วมหาวันอายุกี่ปีแล้วครับ
77ละ
77แล้ว
จ้ะ
นะครับ คุณยายแถวนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรคุณยาย
หมู่13
บ้านท่าใหม่
บ้านท่าใหม่ จ้ะตำบลจะลิม
คุณยายอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
65จ้ะ
บ้านเลขที่65 บ้านท่าใหม่
จ้ะ จ้ะ
ตำบ
ตำบลจะลิม
ลจะริมอำเภอ
อำเภอท่าปลา
ท่าปลา
จ้ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
จ้ะ
คุณยาย ป่วยเป็นโรคอะไรมาก่อนครับ
โรคหัวใจเลย
เป็นโรคหัวใจเลย
จ้ะเป็น
อาการเป็นยังไงครับคุณยาย
โรค กะ วันนี้มันกินยาโรงพยาบาลมันแต่ก่อนเนาะโรคหัวใจยายก็ไปหาหมอหมอก็จัดยาให้มากินก็หายไป 2-3 ปีที่แล้ว ก็มีกระเพาะนั่นแหละ
ครับ
มันบ่ใครหายนะเขาหมอก็ว่ามันบ่จะหายยาย อี ว่าอันกระเพาะนะ มันถูกเราถูกนั่นไปแล้วหายมันก็บ่หาย
อืม
มันเป็นมาเมินแล้วกระเพาะยายมันเป็นแผล
ครับ
ยายก็ไปสาวในเมียงพุ่น สาว
สาวในเมืองสาวในจังหวัด
แถวในเมียงนะครับ
โรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะ
ครับ
ยายไปนะ
แล้วปรากฏว่าเป็นยังไงครับไปซาวมา
ก็หาย
อืม
เขาเอาโรคไปตรวจเชียงใหม่
ครับ
เอาก็ไป เอายามากิน
ครับ แล้วโรคหัวใจคุณยายนี่อาการเป็นยังไงครับโรคหัวใจ
นี่บ่เป็นอย่างแล้วสบายแล้วนะ
อืม
โรคหัวใจนะ
ครับ คุณยายรู้จักน้ำมังคุดแซนสยามได้ยังไงครับ
รู้จักจ้า
ได้ยินมาจากที่ไหนครับคุณยาย
ก็ได้ยินข่าวเขาออก วิทยุนี่แหละก็ไปซื้อเอาร้านนั้น
อืม
หนึ่งบริการนี่แหละนะ
ครับร้านหนึ่งบริการที่ท่าปลานี่เองเนาะ
จ้า จ้าลูกหลานแล้ว
ลูกหลานกันเองแถวนี้
จ้า
เนาะ
ยายไปเที่ยวไปซื้อเอาหันแล้วมากินนะ
ครับ
แล้วก็เบาเนี่ยเบาตัวไปหลาย
เบาเนื้อเบาโต่
ที มือคัดเงยอีก็บ่ได้เป็น
ปวดตามข้อเนาะ
ครับ
ปวดตามคอตามอย่างนี้
อืม
ตามข้อตามกระดูก
ลุกขึ้นมาไม่เจ้าอีก็เบาเนี่ยเบาตัวมันเก่า
ครับ เบาเนื้อเบาตัว
จ้า
ครับ
แล้วก็อย่า ไปซื้อเอามากินแถมกับแม่สตังออกมาผู้สูงอายุออกมาอีมันบ่ตันนี่
อืม
มันว่าก็ไปตัดแว่นหยา 300
ใช้ สตังค์ผู้สูงอายุ
จ้า
ซื้อดื่มด้วย นะครับคุณยายคิดว่าคุ้มไหมครับคุณยายครับดื่มไปแล้วทำให้คุณยายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ย
จ้า แข็งแรง
คุ้มไหมคุณยายว่า
ค่ะ
คุ้มไหมกับค่ายาที่ซื้อนะ
คุ้มไหม คุ้มค่าไหมครับกับที่ซื้อน้ำมังคุดกิน
เออคุ้ม
อืม
3-4 ขวดแล้วมากินมานะ
ครับ
ยายไปซื้อมาพุ่นละร้าน เขาไปหวังนั่นน่ะ
ครับ
อย่างอื่นขวดละ1,000 กว่าบาทเนาะอันนี้300กว่า
อืม
อืม
บาทกินง่ายๆ
คุณยาย
สายตาแล้วไปจะได้
ใส่แว่นผมเห็นคุณยายใส่แว่นกันแดดนี่
<laughs>
เป็นอะไรเกี่ยวกับสายตาหรือเปล่าครับ
ก็เป็นอันตามันฟาง
ตาฟาง
ทีนี้อี อย่ามองอย่างอีมันจะหันกากเข้ากากน้ำเก็บอีจะหันก็
อืม
ยายนะ
เป็นอาการยังไงครับที่ถึงต้องใส่แว่นดำ
ตีแต่อันหันตีแต่ ยายไปเยี่ยมพระเทศที่เกี่ยวเขียน
หือ
โรงเรียนพระเทพพระเทพ
ที่นี่ พระเทพ
อืม
แล้วก็มาหาหมอเนาะไปแม่แตงเขาไปขอหายาหมอกิน
รับเสด็จ
ครับ
ไปกับรับเสด็จนั่น
ครับ
หมอก็ว่ายายจะไปโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ก็ได้ก็ ยายไปก็ไปได้ก็เมื่อนาแล้วก็บ่ เขาบ่ได้เรียกแล้วนะ
ครับ
ไปออกกำลังอนามัยพุ่น
อื
คืนมาได้ยินเขาประกาศเลยว่า
ม ครับ
นางแก้วมหาวันกับนางแตงลัคนาไป
ครับ
ไปโรงพยาบาลอุตรดิตถ
อืม
ครับ
์ยายก็ไปเนาะตรงหกมาก็ขอใบผ่าน อันทป่านี่ยาก็เปิด
อืมขอไปโรงพยาบาลท่าปลา
ไปกับ
อืม
ไปกับเขาเอาไปใส่แสงไปห้องใต้ดินลุ่มพุ่น
ครับ
ไปห้องใต้ดินพุ่นเขาก็เอายาให้
ครับ
มาจิมาอย่างเอายาให้มากินนะ
ครับ
แล้วก็เลยบอกหันหน้าตาอย่างนี้ เลยฟังเลยนั่นก็หันอย่างเดียวน่ะอย่างนี้ก็เลยฟัง
อืม
ก็เลยว่าเขามาตัดแว่น
ครับ
วัดปักดีนี่ก็ยายก็ไปตัดเนี่ยก็
อืม
<laughs> ตังที่เดียวที่ตัว500ว่าเขาไปตัดแว่นที่เขากันเนี่ย
<laughs> คุณยายก็จะเป็นโรคหัวใจเนาะ
จ้า
แล้วก็โรคแผลในกระเพาะนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องสายตานะครับถึงต้องใส่แว่นกันแดดตลอดเวลา
จ้า จ้า จ้า
นะครับ คุณผู้ฟังครับผมมีหน้าที่ครับอย่างเดียวเลยนะครับเนื่องจาก บางภาษาบางคำฟังไม่ออก <laughs> คือสัมภาษณ์กันสดๆนะครับ
เออ
ทีนี้ คุณยายอาการดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้า
หลังจากที่ได้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามไป
จ้า
นะครับคุณยาย ใช้โทรศัพท์ไหมครับ
ใช่
คุณยายโทรจำเบอร์โทรตัวเองได้ไหม
โอ้ยจำบ่ได้ดอก
จำบ่ได้ดอกนะครับ
อัน ผู้คนเฒ่านั่นก็ซื้อมากิน2
อืม
ขวดเป็นโรคหืดโรคหอบ
ครับ ครับ
อืมแฟน
คนใกล้บ้าน
บอกเฮ้อว่ามันห่างไปละเฮ้อไปซื้อมากินแถมก็บ่ไปเนาะ
อ๋อคุณตา ครับ
ดูแนะนำเขาไปกันแล้ว
อืม
โรคหอบนี่
ยายดูทีวีได้ด่ะเดี๋ยวนี้สายตาดีขึ้นมาผ่องกว่า
ช่วยได้เยอะ
มองเห็นชัดเจนไหมครับคุณยาย
จากเมื่อก่อนดูทีวีได้
ก็ หันเป็น โหโหโพดมาแด่
แต่ก่อนบ่หันหยังเลย
แต่ บ่แต่ก่อนมาบ่
ครับ
หันละ
อืม
บ่ได้ดูที่เขาเลย
ครับ
ดูแสงไฟอีกก็ ปวดตา
อืม นะครับ นี่ก็ขอขอบพระคุณคุณยาย คุณยายชื่ออะไรนะครับ เอาอีกรอบหนึ่งชัดๆเลย
แก้วมหาวันจ้า
แก้วมหาวันจ้านะครับ ก็ทางบริษัทแซนสยามก็ขอมอบน้ำมังคุดมาให้คุณยายไว้ดื่มรับประทานนะครับ
จ้า
ก็ขอขอบคุณมากคุณยายมากนะครับ
ขอให้
ขอบคุณคร
ลูกหลานโชัคดีมีสุขเน้อขออายุมั่นขวัญยืนขอให้กล้าแม่นขายมันเดินตาเดินทางยังไปก็ขอให้มันปลอดภัยไปทางใต้ก็มีคนส่งหัวเฮียไปทางเหนือก็มีคนส่งหัวจ้างสองฝั่งข้างก็มีแต่เงินแต่ทองเน้อลูกเฮ้ย
บ ครับ ขอบคุณครับ